<coughs> มาก็กราบสวัสดีพี่น้องผองเพื่อนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม WWE SmackDown Here Comes the Pain ตอนที่ สิบสอง แล้วเนาะในโหมดเนื้อเรื่องปะ พร้อมแล้ว <coughs> ดูซิจะเป็นยังไงฮะ อาเจอาจิมรอถ้าเดินมา ครั้งที่แล้วจะบอกเขาว่าเราจะตั้งกลุ่มนะ เฮ้ยทาจิริ ว่าไงครับ ว่าไงกับเออ เออ ฉันมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวันก่อนนะ นายตัดสินใจได้ยังว่า อยากจะให้ใครเข้ามาร่วมในกลุ่มของนายนะทาจิริ อ่าฮะ อ๋อ ให้เลือกได้เว้ย ว่าจะให้ใครอยู่ในกลุ่มเรานะอ่า โอ้ยเอาเลือกใครดีอะ มีป่าอันปะล่ะเดี๋ยวดูไปก่อนนะฮะ อ๋อเราต้องเลือก สตาร์ แม่เหล็กนะเฮ้ยเรไหมเฮ้ยไม่เอาฮะเร ซีน่าเอดเอ็ดดี้ชาโว บล็อกไหมล่ะเฮ้ยบล็อกไปแชมป์โลกไม่เอา เราต้องท้าชิงแชมป์จากมันเดี๋ยวมาอยู่ทีมแล้วก็แชมป์ อ๋อมีแค่นี้อ๋อจะมีแต่พวก SmackDown อ่ะเออเราอยู่ SmackDown เนาะ เอาเป็นนี่ดีกว่านี่ป๋าอันดีกว่าเอออยากดังต้องเกาะคนดัง เออ อืม นั่นแหละ เอาป๋าอันนั่นแหละดีกว่าดีละ แหมน่าจะสุกอยู่ศึกรอน่าจะมีอีกอีกเยอะนะฮะ บล็อก เอเทรนเนี่ยเอ้ยเอาคนเก่งๆอ่ะเอาป๋าอันนี่แหละเออ น่าจะเก่งรองจากบล็อกเลยนะเออ เทเกอร์หรออืม นี่นายตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมทาจิริ เออแต่ฉันคิดว่าคุณสองคนเนี่ยน่าจะเป็นศัตรูกันซะมากกว่านะไม่น่าเข้ากันได้นะ นายไม่เปลี่ยนใจจริงๆใช่ไหม หืม อันเดอร์เทเกอร์แน่นะ เอ่อ ให้เราเลือกว่าเราจะไปหาเขาหรือให้เขามาหาเราอะเราไปหาเขาดีกว่าเราเราจะเชิญไปฮะ เราเลือกว่าเราจะ ไปเชิญเองดีกว่านะอ่า โอเค ฉันเข้าใจแล้วหวังว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีนะทาจิริ ในการตัดสินใจครั้งนี้นะ โอเค ฮะเฮ้ยชวนป่าอันเป็นเป็นพรรคพวกว่าเอาละฮะการตั้งกลุ่มของเรา ใครหลังฉากเอ็ดดี้อีกแล้วไม่อยากคุยเอาหน่อย เราจะไประดับคู่เอกแล้ว อันนี้เพิ่มใช่ไหมเพิ่มอะไรเพิ่ม speed ใช่ไหมโอเค ไม่รู้ป่าอันจะ สนใจหรือเปล่านะฮะ มา ดูตังเฮ้ยจะเอาผาอันเป็นพวกอันนี้เราซื้อชุดได้แล้วนะอันนี้คือพวกชุดแต่งกายต่างๆนะฮะ อ่าอันนี้ชุดชุดสองของป๋าอันโอเคน่าจะเป็นเสื้ออีกตัวเนาะ แล้วก็มีใครก็ซื้อใครได้อีกอ่ะ อันนี้พวกซูเปอร์สตาร์เนาะแต่ซื้อมามันก็ยังไม่อยู่ในโหมดเนื้อเรื่องหรอกเราไม่ได้เลือกเข้ามาแต่แรกนะ อ่าพวกชุดต่างๆซื้อชุดอันเดอร์เทเกอร์ได้แล้ว เอ้ยเดี๋ยวอันนี้เคนอันนี้ซื้อเคนใส่หน้ากากได้ด้วยโอเคโอเคตังหมดแล้ว อ่ะฮะตังหมดแล้ว ตังหมดไม่พอที่จะซื้ออย่างอื่นแล้วจริงๆซื้อฉากโหลดซื้อซื้ออะไรได้อีกนะฮะ ไปดูซิ อ่าเจอกับป๋าอันจริงๆด้วยว่ะอ่าแมตช์แรกครับเรย์ มิสเตริโอเจอกับจอห์นซีนานะฮะ ไม่ใช่แมตช์ชิงแชมป์นะเออ อ่าเป็นจอห์นซีนาชนะแมตช์ที่สองนะชิงแชมป์ tag team นะฮะ เคิร์ตแองเกิลกับคริสเบนวาเจอกับเชลเตอร์เบนจามินแล้วก็เชอรี่แฮทเหมือนเคิร์ตเพิ่งเสียแชมป์โลก เบนวาเสียแชมป์ ยู เอส ให้เราอ่ายังป้องกันแชมป์ได้ฮะ ป๋าคู่เอกแล้วเริ่ม let's go มา มาดูการเปิดตัวของป๋าอันกันดีกว่าฮะ นี่ นักเลงอเมริกันเรายังไม่เคยดูใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่ฮะ The Undertaker วันนี้มาเจอกับทาจิริ เหมือนว่าเราต้องเอาชนะเขาให้ได้ใช่ไหมถึงจะเป็นพวกไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ งั้นเราสู้ตายเว้ยเออฮะ ใน SmackDown นี่ถ้าลองจากบล็อกนี่น่าจะเป็น Undertaker นะบล็อกน่าจะเก่งสุดนะบล็อกน่าจะเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดใช่ไหม อ่าลองจากบล็อกก็ต้อง Undertaker นี่แหละใน SmackDown มาชวนป๋า เข้าร่วมทีมนะป๋า ป๋าเว้ย มาไอ้นี่มันอยากให้เข้าร่วมต้องเจอกันสักหน่อย นี่ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นแบบเป็นคนดีแล้วใช่ไหมช่วงยุคนั้นนะ มาอยู่ SmackDown แล้ว นี่ เป็น คงใกล้ turn turn face แล้วล่ะมาป๋าอัน จะรอดไหมเนี่ยเจอบิ๊กโชว์ยังแพ้เลย <laughs> มาเจอกับทาจิริทาจิริคุงนี่ แชมป์ยูเอ็ก มางานนี้สู้ตายเฮ้ยเดี๋ยว ตีอะสู้ตายเว้ยเฮ้ยมาสู้ตายสู้ตายค่าพลังนี่ต่างกันเยอะนะฮะ เอ้ยอันนี้ก็นี่จะแปดสิบปลายๆใช่ไหมค่าค่าพลังจำไม่ได้เหมือนกันฮะ แต่จะห่างชั้นกันเยอะอยู่นะ ต้องแมตช์นี้ต้องสู้ตายเฮ้ยเออสู้ตายสู้ตายป๋า ป๋ามาขอเข้าพวกหน่อยจับโยกโอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยโอ้โหไม่ไหวฮะโอ้ไม่ไหวป๋าประมาณนี้ไอ้หนุ่ม มานี่อาตีโอ้ยซีเรียวเจออันเดอร์เทเกอร์จับโยกเป็น vertical suplex เออเออมีภาพ slow เด้อเออ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ส่งสู้ตายเพื่อจะให้มาเป็นพวกพวกกับเรา ป๋าเดี๋ยวผมให้ป๋าเป็นหัวหน้าทีมผมอยากมีกลุ่มผมยังมีกลุ่มหักแขนไปหนึ่งดอก เพื่อพิสูจน์นะเออต้องให้ชนะเท่านั้นใช่ไหมเออฮะ กระทืบดิ มาผามาเวียงเทเกอร์ไปนู่นหมุนเตะเออยังโดนไม่เต็มมานี่มาหึ จับไอ้เปล่าอะไร นี่อ้วแก้ไล่ฮะว่าเก่งแล้วโอ้ยมันโดนโอ้ยตัวเหลืองแล้ว โอ้ยกระโดดโคสลายเอ้ย เอ้ยดิ้นหลุดได้ สปริงบอร์ดศอกนี่ลูกไม้แพรวพราวนี่มาร่วมทีมกับอัวสะเหอเฮีย ร่วมทีมอัวสะเหออัวนี่มี วิชาเยอะโอ้ย วิชาเยอะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ หมุนเตะเออเออเล่นงานหัวให้เยอะๆฮะ เล่นงานหัวเยอะๆเล่นงานทั้งตัวเดี๋ยวแหละ เดี๋ยวขอครึ่งเชือกก่อนครึ่งเชือกโอ้ลูกไม้แพรวพลามาร่วมกลุ่มกันเถอะจะพากันไป สู่ความสำเร็จ พรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่โอ้เฮีย เออเออมา โอ้สู้ตายเพื่อจะให้เฮียมาเป็น หัวหน้าทีม เอ้ยเล่ามา นักเลงอเมริกัน ภาษาจีนเขาเรียกว่า ตัวลักเล่งนะเออตัวลักเล่งแบบนักเลง มันนี่มามาเป็นตัวลักเล่งในทีมเดียวกันนี่ซัก superkick เข้าคอเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โจโตโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียโอ้ยเฮียโอ้ยเฮียรับน้องหกเลย เจอ โอ้ยลมทั้งยืนโอ้ยเดี๋ยวทีบเอ้ยว่ามีลูกไม้อยู่วิ่งมารวบรวบเจอนั่งนั่งแล้วแบบโบะหัวก็ให้มาม้วนตัวหน้าโชว์เออสะสมเกตถ้าไม่ตายก่อนอัดตั้งนานแล้วตัวยังฟ้าอยู่เลยหมุนเตะโอ้ยโดนศอกเออแก้ไล่ ไอ้เตะอีกโอ้โจจับอีกครับ โอ้ยโอ้ย เสยไล่มาเดี๋ยวจะโชว์วิชาอาคมนี่หมุนวิชาเอาไม่โดนเดี๋ยวเกิดอะไรใส่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงศอกนี่นี่นี่ความไวอ้วเป็นเลิก เราร่วมทีมเดียวกันเราต้องเข้าทีมกันได้แน่นอน ป๋าใช้ความหนักผมใช้ความไวจับยกนี่กันเราอัดกับขอบที่กั้นคงดูนี่ขอ ชาร์จ ชาร์จไหมละไม่ตายนี่ superkick เข้าที่คอ อ่ะโหเริ่มเหลืองเลี้ยว นี่เราฮะโอ้เธอเกิดดูนะโอ้ย เฮียเฮีย โอ้ยเจออะไรอะจับ ยกเป็น vertical suplex โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวแกล่าอะไรก็มีทำให้ตายแล้วไปขึ้นบนเวทีไป เออกระทืบเดี๋ยวเดี๋ยวลองใช้ความไวให้เป็นเลิศใช้ความไวให้เป็นเลิศฮะเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปปะทะโดยตรงปะทะโดยตรงนี่สู้ไม่ได้ฮะกำลังพละกำลังมันเหนือกว่านะฮะเทเกอร์และอัดหนักด้วยเราต้องใช้ความไวสู้ นั่นไงเจอทีมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้ความไวสู้หมุนเตะเอ้ยเดอเกอร์มีทำไม่ตายแล้ว มา โอ้ยแล้วแกเก่งซะด้วยเฮ้ยเฮ้ย นั่นไงโดนแล้วโอ้ยตัวส้มแล้วด้วย อะไรวะเนี่ยเจอจับยกโชกสแลมโอ้โห เอาไม่กดไม่กดด้วยเจอล้วงสิก็ทางของผมสิฮะใส่ไม่ตายแล้วไม่กดอย่างนี้เสร็จสิเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้ยแป๊บเดียวจะมีท่าไม้ตายอีกท่าแล้วเทเกอร์เขาอัดขึ้นไวจัด จับมานี่ ดาวก็สกูหักขาให้เราก็จะมีแล้วท่าไม้ตายอืม แต่หัวเขายังเหลืองอยู่เลยฮะอืม มาหมุนเตะล่วงเวทีไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยดูใส่ท่าทิ้งบอมโอ้โหกรรมการโหยจะทิ้งบอมโชว์ซะหน่อยบูด็อกเออเล่นงานหัวไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรามีไม้ตายเลี้ยว ทิ้งขาโดนด้วยมา มาจับ front face lock บิดแขนเจอบิดแขนกลับม้วนหน้าจับอัดพับนอกเออแล้วก็ นี่ moonsault อีกทีแล้วใช้ความไวใช้ความไว มา มาขอ ปล่อยท่าวาซาบิก่อน วาซาบิคิมิโนโตะเออเออตัวเริ่มเหลืองหัวเริ่มเหลืองแล้วโอเค อัดเรื่อยๆฮะอัดเรื่อยๆอัดเรื่อยๆใช้ความไวมาก่อนก้านคอขับสักหนึ่งทีก่อนก้านคอกลับอืมเอาหัวเหลืองอยู่เลยจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากดเลย หนึ่ง สองนั่นไงว่าแล้วได้แค่หนึ่งเดียวด้วยซ้ำเห็นไหมเขาแข็งแกร่งเกินอืมเราใช้ความไวใช้ความไวไปก่อน อืม ได้เฮียมาเป็นทีมเนี่ยทีมเราต้องแข็งแกร่งเอาหัวส้มแล้วโอเค โอเค ทางที่ดีเดี๋ยวเรามีท่าไม้ตายอีกทีเราน่าจะสู้ได้นะฮะ น่าจะกำลาบเทเกอร์ได้นะฮะ แต่ระวังเขาจะมีไม้ตายแล้วไงถ้าเราโดนไม้ตายอีกทีนี่น่าจบนะฮะ เมื่อกี้ถ้าเขากดเปิดแพ้เลยดูทรงแล้วมา ถ้ากดเนี่ยเผลอแพ้เลยครับ นี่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 อืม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  เอออัดไปเรื่อยอัดไปเรื่อยอัดไปเรื่อยๆโอเค เออ springboard ศอกเออไม่โดน เออวิ่งมานี่เออใช้ความไวใช้ความไวบูด็อกอัดหัวไปอีกมาโอ้ยปวดท้องโอ้ยไม่ได้เข้าห้องน้ำมาเลยเนี่ยปวดท้องเออเดี๋ยวนี่ไงล่ะเออ เริ่มนิ่มแล้วเทเกอร์มานี่ จับหักขาแล้วก็งัดคางเออนี่ท่านี้นี่เล่นงานทั้งขาเล่นงานทั้งหัวนะฮะ อันนี้ไม่ต้องไปรัวปุ่มหรอกฮะ ห่างไกลเหลือเกิน มา มาเริ่มนิ่มแล้วเริ่มนิ่มแล้วเออใช้ความไวใช้ความไวท่านี้โจมตีหัวเออหัวส้มแล้ว เฮ้ยยืนยืน ยืนยืนโอเคยืน โอ้ยมา สะสมเกตไม้ตายไปเรื่อยๆครับเผื่อจะเตะอีกทีอาจจะชนะก็ได้ครับ ไป จับ อืดเอาไม่ไหวอื้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวเทคเกอร์มานี่มานี่ไออะไรตีไอตีเอาเจอ chokeslam เฮ้ยชาแล้วก็ chokeslam แบบนิ่มๆฮะไม่ใช่ไม้ตายโอ้ตัวส้มแล้ว อย่ามาจับตัวอ้วมานี่หืม ไอ้อเดอร์ก็บอกอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเวียง จับเป็น arm drag โอ้ยมีไม้ตายแล้วระวัง ระวังโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยปวดท้องแล้วเข้าห้องน้ำไม่ไหวกิน นี่ซูชิเยอะไปหน่อยโอ้ตัวเราแดงแล้วว่ะพี่น้อง โดนไม้ตายกู ไปแน่ๆฮะแต่เราต้องรีบอัด โอ้ยเหงื่อออกกันเดี๋ยวก่อน เครียดเครียดว่ะ เครียดว่ะได้ป๋าเป็น เป็นคู่ tag team น่าจะดีกลุ่มเออเราอัดเรื่อยๆก่อนมา อ่าเป็น Frankensteiner เอ้ยใกล้มีไม้ตายเลี้ยว moonsault อีกหนึ่งดอกเออ อัดเรื่อยๆอัดเรื่อยๆ อัดเรื่อยเอาเทคแก้อีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งใจ เออเออเออเร็วเร็วเฮ้ยเออเฮ้ยจะมีไม้ตายแล้วเร็วเร็วเอออัดไปอีกแล้ว เอ้ย ระวังอย่าโดนไม้ตายเขาก่อนเอามีแล้วมีแล้วมีไม้ตายแล้วเฮ้ยเออเอ้ยเออเอามาไม้ตายเลยเร็ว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  มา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 การคอกลับรอบที่สองโอ้ยหัวส้มหัวส้มรอลุ้นรอลุ้นเร็วกดเลยเร็ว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 กดสิเออ เร็วหนึ่ง สอง สามเฮ้ยชนะด้วยโอ้ โอ้ชนะเทเกอร์ครับพี่น้อง เอาละฮะดูซิว่าเขาจะ เข้าร่วมกลุ่มเราไหมนะฮะ มา อามาฮะอันเดอร์เทเกอร์ฮะยืนมองหน้าทาจิริอยู่หลังอยู่บนเวทีนะฮะจะให้คำตอบว่ายังไงนะ อ่าเข้าร่วมทีมกันไหมเฮีย ขอจับมือหน่อยเข้าร่วมทีมกันเถอะ นะ เราจะร่วมเป็น สร้างความยิ่งใหญ่ด้วยกันนะ อันเดอร์เทเกอร์จะจับมือไหมฮะ อ้าว อันเดอร์เทเกอร์บอกเฮ้ย ไม่ใช่ตอนนี้เว้ย ไม่เข้าร่วม โอ้ อันเดอร์เทเกอร์ไม่สนใจ อุตส่าห์ชนะเลี้ยวเออยังอายอยู่ได้ก็ยังเขินอยู่ฮะยืนมองด้วยความอาลัยอาวรณ์นะ กลับมาเถิดป๋ามาร่วมทีมกับเอื้อเออ <laughs> โอ้ย อะไรชนะแล้วอ่ะป๋าไม่ร่วมทีมอ่ะ โอเคได้เงินด้วยอุตส่าห์ซื้อชุดให้แล้วนั่นน่ะ มา SmackDown สัปดาห์ที่สองนะฮะพร้อมแล้ว Let's go ดูซิว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะ อืมไปดูแมตช์การปล้ำก่อนเดี๋ยวดูดิ ไม่มีใครอยู่หลังเวที มาไปดูแมตช์การปล้ำกัน โอ้เจอบล็อกเลสเนอร์เฮ้ยแต่ไม่ป้องกันแชมป์ว่ะ เอาแมตช์แรกชิงแชมป์ cruiserweight แบบสี่เส้านะเรเอ็ดดี้แมทฮาร์ดี้แล้วก็เชลตันเบนจามินนะฮะเออเป็นการ ป้องกันแชมป์ เอาเลเสียว่ะเสียให้เชลตันเบนจามินโอเลว่าเหนียวแล้วยังเสียนะฮะ ทอร์นาโด tag team นะเคิร์ตแองเกิลคริสเบนวาเจอบิ๊กโชว์แล้วก็เอเทรนนะเป็นเคิร์ตแองเกิลเป็นชนะคู่เอกทาจิริเจอกับบล็อก let's go มา หลังจากที่ part ที่แล้วโดนบล็อกชกหน้าไปฮะ ครั้งนี้มาเจอกันเดี๋ยวๆตัวตัวนี้เป็นแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี คนปัจจุบันนะบล็อกเลสเนอร์เนี่ย The Next Big Thing นะ อ่าเปิดตัวมาแล้วภาคนี้นี่น่าจะเก่งสุดใช่ไหม เก้าสิบเก้าเอ็ดเนี่ยแหละ แต่ถ้าเก่งสุดจริงๆน่าเป็น Undertaker ยุคผีนะฮะยุคสัปเหร่อนะแต่ถ้าใน standard นี่น่าจะเป็นบล็อกแหละใช่ไหมบล็อกเก้าสิบ หรือเก้าเอ็ดเนี่ยแหละบล็อกกับโกเบิร์กนี่จะจะสูสีกันฮะ แต่ใน SmackDown นี่ ไม่มีโกเบิร์กนะโกเบิร์กอยู่รอฮะ โอ้ถือว่าตอนนี้เราเจอคนที่เก่งที่สุดในค่ายนะเนี่ยเป็นแชมป์โลกด้วย นอกรอบมาถือว่าเป็น แมตช์นอกรอบมาบล็อก จะชนะไหมเนี่ยเจอคนเก่งสุดเลยเฮ้ยชนะถ้าเราชนะอาจจะมีสิทธิ์ท้าชิงแชมป์ก็ได้นะ เทเกอร์ชนะมาแล้วเดี๋ยวใช้สูตรวิ่งวิ่งวิ่งบวกนะใช้สูตรวิ่งบวก มาแชมป์ ยู เอส เจอแชมป์ ดับเบิลยู อี มาแมตช์นี้แชมป์ชนแชมป์เดี๋ยวก่อนเราขอใช้ท่าความไวความไวเป็นเลิศมา ยู เอส เจอกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แชมป์เออแชมป์ชนแชมป์มา เก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ เนี่ยบิดกลับจับม้วนหน้าจับนี่ฮะ ภาคนี้นี่ถ้าให้เก่งเลยต้องพวกตัวใหญ่มันจะเก่งมากอัดหนักด้วยอะไรล่ะ คุยเสวตเนี่ยเสียเปรียบเยอะนะไหนมาอืดเนี่ย อืดโอ้ยไม่ไหวว่ะโอ้ยไม่ไหวบอกมานี่มานี่ อะไรฮะมานี่ belly to belly โอ้ยเฮซูพเล็กโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เอ้ยอย่ามาจับ อย่ามาจับตัวอย่ามาเข้าข้างหลังเออหมุนเตะหมุนเตะไป ทิ้งศอก เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องใช้ความไวเป็นเลิศใช้ความไวเป็นเลิศลาวล้อบลังกาหลังศอกศอกแล้วจับเป็นบูด็อกเออมาทิ้งศอก ถีบเอ้ยไม่โดน หมุนเตะเอาไม่โดนอีกอีกทีอีกทีหมุนเตะรอบนี้หลบไม่ทันมาสิมาสิมา มาสิมาหืม ปิดกลับจับนี่ก็เล่ามาฮะ กระโดด ทิ้งขาเอออะไรงานหัวไปก่อนมา ไม่ชนะแชมป์โลกนี่อาจจะมีสิทธิ์ท้าชิงแชมป์ก็ไล่บิดกลับเป็น back kick มัน มันนี่อืมขออีกทีขออีกทีบิดกลับเป็น back kick อีกทีรอบนี้ล้ม โอ้ยบล็อกไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เว้ยเอ้ยมามาเอ้ยงั้นเราวิ่งทำไมเราใช้ความไวใช้ความไวมากระโดดทิ้งศอกนี่กลิ้งเป็นลูกขนุนเลยใช้ความไว springboard ศอกหืมอยู่ซะห่าง วิ่งมาโอ้ยเฮ้ยวิ่งมาทำไมนี่อย่าหมุนเตะเออเราใช้ความไวใช้ความไวเป็นเลิศใช้ความไวเป็นเลิศอืมอย่าปะทะโดยตรงฮะปะทะโดยตรงเราเสียเปรียบอืมถีบร่วงเลยมา มาขอ เหินหาวหน่อย moonsault นี่เป็นไงเป็นไงทำได้เปล่า อืมขึ้นได้ไหมเนี่ย เออ เอ้ยอ้าวใครโดนโอ้ย อะไรละแก้ได้มาบันไดเหล็ก บันไดเหล็กเออ ไปสิ เดี๋ยวเดี๋ยวไป อัดกับที่ที่กั้นคนดูฮะ กระแทกเออเป็นไงเป็นไงเดี๋ยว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 นี่เก๊กใช่เก๊ก มา มาเอาให้โอ้โหไปอัดข้างล่างทำไมเขาขึ้นมาแล้วถูกเอ้ย จะใส่ ไอ้นี่ซะหน่อยลังกาหลังซะหน่อยโอ้ย โอ้ยแทงเข่า เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยโดนอะไรโดนอะไรกระแทก เฮ้ยอะไรนักหนา อะไรนักหนาเล่าอะไรนักหนาเล่าฮะจับเป็นรวบนี่นี่ moonsault แป๊บเดียวตัวเราเหลืองแล้ว ไม่เป็นไรเว้ยเทเกอร์ชนะมาได้ใช้สูตรวิ่งบวกวิ่งบวก สูตรวิ่งบวกโอ้ยโอ้ยวิ่งบวกเจอจับอะไรเนี่ย Total Lax ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยตัวส้มแล้ว โอ้ยตัวส้มแล้วโอ้โหอัดหนักเกิน โอ้ยเห็นนะมันก็ไวเหมือนกันนะเนี่ย อะไรลักเล่านักหนาเล่าจับอืดนั่นไงว่าแล้วอืดอือเอ้ย ไม่ไหวว่ะโอ้ยปวดหลังบล็อกออกมานี่อะไรมานี่อะไรเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่ามาจับหลังโอ้ยแป๊บเดียวตัวแดงแล้วมันยังฟ้าอยู่เลย เอ้ยหัวเริ่มเหลืองแล้วจับ front face lock บิดแขนเจอบิดแขนกลับลังกาหน้าจับอัดพับนอกเออ ทิ้งขาไปสักหนึ่งดอก โอ้บอกบอกอะไรลังหนามายกโชว์โอ้ back suplex คอหักพอดีเอ้ยมีไม้ตายแล้วด้วยระวังระวังจับรวบรวบแล้วหมุนหมุนเร็ว กงจักรนรก กดไปเลยหนึ่ง โหยได้แค่หนึ่งเดียวโอ้ยเขามีไม้ตายแล้วเขามีไม้ตายแล้วเราอย่าพลาดเราอย่าเพียงพล้ำไปโดนไม้ตายเราวิ่งบวกอย่างเดียวบวกอย่างเดียวบวกอย่างเดียวฮะ โอ้ part นี้เนี่ยเจอทั้งเทเกอร์เจอทั้งบล็อกเลย มาเมื่อกี้อกหักจากเทเกอร์ไปแล้วไม่ร่วมทีมสงสัยต้องหาคนอื่นนะฮะ แมงมุมทารันทาร่าไปสิดัดดัดหลังซะหน่อยหลังหนานักใช่ไหมนี่ดัดหลังซะหน่อยเฮ้ยเราจะมีไม้ตายแล้วว่ะทุกคน เราจะมีไม้ตายแล้วเออทิ้งขาไปก่อนเฮ้ยอุ้ยโอ้โหโดนทุบหลังโอ้ย เฮ้ยระวังไม้ตายระวังระวังโอ้ยโอ้ยเอ้ยระวังอะไรเอ้ยแก้ได้เว้ยหมุนเตะเอ้ย เชี่ยแก้ไม้ตายได้ ผมกด อาร์ สอง แอล สอง นะครับพร้อมๆกันนะแก้ไม้ตายนะ ฟุกจัดฟุกจัดที่ตีลังกาโชว์มีแล้วเรามีแล้วไม้ตายอืม ตีเตะเตะต่อยต่อยเตะเตะต่อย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 หมุนเตะเออการคอคลับทันทีโอ้ยโอ้ยมันแก้ไม้ตายเราเหมือนกันโอ้โหบอกผมแก้ได้คนเดียวไงฮะเจอ backbreaker อ้อย ครั้งที่สองอ้อยอีกที อ้อยทีเลี้ยว โอ้ยหลังหักพอดี โอ้โดนแก้ไม้ตายอ่ะ เอ้ยอะไรอย่ามาจับ อย่ามาจับอ้วสู้ตายเผื่อจะมีสิทธิ์เป็นแชมป์เขาบ้าง โอ้โหมันแก้กลับโอ้โหแล้ว แล้วหลอดไม้ตายขึ้นไวจัดเลยเออ โอ้ยนะโอ้โหดูดิแก้เราสองทีไม้ตายจะมาแล้วอ่ะเราแก้ตั้งเยอะอ่ะโอ้โหนี่คือความได้เปรียบฮะ มาหน้าไม่ค่อยเป็น นี่มาไม่ค่อยผ่องใสเอาวาซาบิไปกิน โอ้ยปวดท้องฮะพ่นวาซาบิมากปวดท้องโอ้ยเสียเปรียบตรงนี้แหละเดี๋ยวเออสู้ตายเขาจะมีไม้ตายแล้วสู้ตายโอ้ย โดนอีกแล้วโอ้ยตายแน่กูจับ เอส ที โอ โอ้โหอ้วกอะไม้ตายเข้ามาแล้วด้วย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแก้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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังไม้ตายจับแบลูทูเบลลี่โอ้เฮซูเพลกโอ้ตัวแดงแปะโอ้นอนตายเลยกู อะไรเราแกล้งตายโว้ยมุนเตะเอาไม่โดน มานี่บูด็อกเออ โอ้ย โอ้ย เหงื่อแตกมือเลยเหงื่อ เดี๋ยว เอ้ยไม่โดนหรอกเอ้ยเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เจอ clothesline ไม่ปล่อยด้วย โอ้ย clothesline ที่หมุนนะเฮือก โอ้ยอย่ามาจับตัวอ้วมานี่ จับ neckbreaker เออ โอ้ยปวดท้องอีกแล้วกินวาซาบิเยอะ โอ้ยบอกว่าอย่ามาจับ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 เข้าหลังไม่ชอบ เจออุยอย่างอีกแล้ว เสียบโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอย่าอย่านั่นไงโดนแล้ว จับยกเป็น เอฟ ไปเออ ไม่นานหรอแล้วกู บอกบอกนี่ข้อหามึงมาเอาเซเบิลเป็นผู้จัดการหนึ่ง สอง มันจะไปเหลือซอสอะไรล่ะแค่ดิฮะ โอ้ยโอ้ยโดอัดซ้ำมานี่เซเบิลคือคนที่ข้าชอบอยู่ อย่ามายุ่งนะข้อหานี่ ได้เซเบิลเป็น ผู้จัดการนี่กระทืบซ้ำมาบล็อก อ้าวอันเดอร์เทเกอร์ออกมานี่ใส่เสื้อใหม่มาด้วยเสื้อที่เราซื้อให้นะ นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยใครเทเกอร์เออเฮ้ยเทเกอร์มาช่วยเราเฮ้ยเอออัดไปเทเกอร์นี่ บอกว่าเฮ้ยมันมาได้ไงวะไหนบอกไม่พวกกันไง เฮ้ยเฮีย ขอบคุณมากเฮียร่วมทีมกับอ้วนแล้วเออ อ่าเทเกอร์มาร่วมทีมด้วยแล้วว่าอย่างนี้น่าจะชัดแล้วล่ะ เออ อันเดอร์เทเกอร์ร่วมทีมกับทาจิริโอเค ไม่รู้ว่ากลุ่มมีกี่คนนะรู้สึกจะมีสามคนและผู้หญิงหนึ่งใช่ไหมเออถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคได้แล้วหนึ่งคนเย้ เออ part หน้าเดี๋ยวรอดูกันดีกว่าว่าสมาชิกคนต่อไปจะเป็นใครนะ โอเคก็เป็นประมาณนี้สำหรับ part นี้นะถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้กันหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะอ่ะยังก็ฝากพวงกุญแจกันด้วยนะฮะใครที่อยากสนับสนุน support ช่องเรานะก็สามารถซื้อพวงกุญแจกันได้นะอันละหนึ่งร้อยสามสิบบาทรวมส่งนะครับผมเนาะอ่ะถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ